สวัสดีครับ ผมเควินนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่รายการ A Watch of a Day นะครับ รายการ The Watch of the Day วันนี้นะครับ อยู่ในช่วงของวันคริสต์มาสนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ มีความสุขนะครับ เดินทางท่องเที่ยวกันตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 1 กันอย่างมีความสุขนะครับ ปลอดภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าท่านไหนไม่ได้เดินทางไปไหนนะครับ อยู่บ้านพักผ่อนนะครับ ก็อยู่ชมรายการของเราที่นี่ได้ที่นี่นะครับ เรามีรายการรีวิวนาฬิกาย้อนหลังกลับไปเยอะแยะเลยนะครับ หลายเรือนเลยนะครับ แล้วก็มีการทำ talk คุยกับระหว่างผมกับคุณไพรัตน์นี่ครับ ทุกท่านเชิญติดตามได้นะครับที่ Facebook แล้วก็ YouTube ข้างล่างนี้นะครับ ครับ แล้ววันนี้นะครับนาฬิกาที่เราจะนำเสนอย่อมพิเศษครับ นี่ครับผมก็คือ Maurice Lacroix Aikon Bronze Limited Edition ครับ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นะครับ คุณไพรัตน์นะครับ เอาให้ผมได้ชมเมื่อประมาณเกือบๆ 6 เดือนที่แล้วนะครับ ทันทีที่หยิบขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้โหทำให้ผมถึงขนาดหลงไหลหลงรักในหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล้อง close up ถ่ายกันชัดๆนะครับ ให้เห็นว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสวยกันขนาดไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้เคยได้ยินชื่อของ Maurice Lacroix มาแล้ว แต่อาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้รู้ประวัติของ Maurice Lacroix จริงๆว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเล่าเรื่องของ Maurice Lacroix นิดหนึ่งนะครับครับ Maurice Lacroix นะครับตั้งมาตั้งแต่ปี 1961 นะครับ ซึ่งนานมากนะครับ อายุประมาณ 40 เกือบ 50 ปีนะครับ ในช่วงแรกเนี่ย Maurice Lacroix เนี่ยตั้งบริษัทภายใต้ชื่อว่า Desco Von หรือ Desco Van Schuckles นะครับ เป็นบริษัทที่รับผลิต movement แล้วก็ประกอบนาฬิกาให้กับรายอื่นๆนะครับ เป็นเหมือนกับมืออาชีพหรือมือปืนในการผลิตนาฬิกานั่นเองนะครับ อยู่ในเมืองซูริกนะครับ แต่หลังจากนั้นประมาณปี 1975 ก็คือผ่านไปประมาณ 10 กว่าปีนะครับ ก็เริ่มตัดสินใจว่าจะทำนาฬิกาเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ ก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ว่า Maurice Lacroix นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็ประสบความสำเร็จ เพราะเนื่องจากว่าประสบการณ์ที่เป็นมืออาชีพ ก็ทำให้สร้างนาฬิกาที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคอยู่แล้วขณะหนึ่งนะครับ ก็เลยเลิกผลิตให้กับคนอื่นนะครับ ก็เลยผลิต movement แล้วก็ผลิตเคสให้กับตัวเองเป็นหลักนะครับ Maurice Lacroix นะครับก็ออกคอลเลกชันทั้งหมดจนถึงปัจจุบันนี้ตลอดระยะเวลา 40 ปีนะครับก็มีทั้งหมด 6 คอลเลกชันนะครับแต่ เสาหลักจริงๆก็มีอยู่ 3 pillar ที่ถือว่าขายดีนะครับเป็นที่นิยมและขายกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือ Elilos นะครับ 2 ก็คือ Masterpiece นะครับ และ 3 ก็คือตัวไอคอนที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี่แหละครับไอคอนนะครับ หลังจากที่ได้ launch ออกมาเนี่ยครับในงาน Basel World นะครับปี 2016 นะครับ ก็ ออกเป็นตัว Stainless Steel นะครับที่มีความ ค่อนข้างจะโค้งมน กว่ารุ่นที่เราได้กำลังรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งตอนนั้นก็เน้นเป็นเครื่องควอตซ์นะครับแล้วก็ทำออกมาเน้นเป็นความเป็น Sport Watch ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา Maurice Lacroix ออกจะเป็นนาฬิกาในแนวของ Dress นะครับแล้วก็เป็นนาฬิกา Luxury แบบ Dress นะครับแต่วันนี้ก็มาเริ่มทำเป็นนาฬิกาสปอร์ตเป็นครั้งแรกหรือในรีวิวบางรายก็บอกว่า Maurice Lacroix เริ่มเอานาฬิกาตัวเองเนี่ยครับลงในน้ำกันแล้วครับผมครับก็ด้วยตัวนี้นะครับมีความสามารถในการ กันน้ำได้ที่200 เมตรนะครับ และในปี 2018 นะครับ Maurice Lacroix ได้ออกตัว Aikon Bronze Limited Edition ตัวนี้ออกมาซึ่งมีแค่ 500 เรือนนะครับที่ขายกันทั่วโลกนะครับโดยยังคงนำจุดเด่นของตัว Aikon Stainless Steel นั้นออกมานะครับแต่ว่าสิ่งที่นำเสนอคือ ใช้เครื่อง automatic นะครับเป็น ML115 นะครับหรือในรีวิวเวอร์บางรายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Monochrome นี่บอกว่าเป็น ETA Clone นะครับที่สามารถจะมี power reserve อยู่ที่ 48 ชั่วโมง แต่ความถี่สูงมากนะครับอยู่ที่ 4 Hz นะครับก็สูงทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับนาฬิกา บางตัวอย่าง Sellita 28,000 นะครับฟีเจอร์หลักๆที่ตัวบลอนด์นำเสนอก็คือการที่ Maurice Lacroix เนี่ยเพิ่งเคยทำนาฬิกาบลอนด์เนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยครับซึ่งจริงๆกระแสของการทำนาฬิกาบรอนซ์มีมาตั้งแต่ช่วงก่อนปี 2000 แล้วนะครับก็ถือว่า Maurice Lacroix เนี่ยเข้าสู่ตลาดนาฬิกาบลอนด์เนี่ยช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่ยังไงเสียเนี่ยด้วยดีไซน์ของตัวนี้ครับทำให้สร้างความ เขาเรียกอะไรฮะมันทำให้สีสันของนาฬิกาเนี่ยดูอบอุ่นขึ้นนะครับแทนที่จะเป็น stainless steel ที่ ค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วก็ดูแข็งกระด้างนิดหนึ่งนะครับ พอมาเป็นบลอนด์ก็ทำให้มัน นุ่มขึ้นนะครับ พร้อมกับ การที่มันสามารถจะแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับหรือการที่ว่ามันมีชีวิตเนี่ยนะครับนาฬิกาจะค่อยๆ patina คล้ำขึ้นคล้ำขึ้นเนี่ยครับทำให้นาฬิกาเนี่ยมีชีวิตนะครับติดตามความเข้มของนาฬิกาได้นะอย่างเช่นตอนนี้นาฬิกาเรือนที่ผมกำลังใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงที่ผ่านมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับจะทำให้เห็นว่านาฬิกาก็มี patina ขึ้น ในระดับหนึ่งทำให้มีความเข้มแล้วก็ทั้งเรือนเนี่ยก็จะมีความเข้มที่ไม่สม่ำเสมอ นั่นก็คือคำว่า live living ของที่ Maurice Lacroix พยายามจะนำเสนอนะครับ ด้วยไซส์ขนาดที่ 42 มิล แล้วหน้าปัดที่เป็น Clou de Paris นะครับหรือการ ทำหน้าปัดเนี่ยครับให้เป็นลายเส้นอย่างที่เห็นที่หน้าจอนี้นะครับเพื่อให้เห็นชัดยิ่งขึ้นผมเอาภาพที่ผมถ่ายเนี่ยเข้ามานะครับมีการ เหมือนกับการเจียขัดเข้าไปในเนื้อ dial นะครับเป็น square สี่เหลี่ยม หรือเขาเรียกว่า the Clous de Paris นะครับ ก็เป็นการทำที่ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับ ไม่พอนะครับ ก็มีการใช้สีใหม่ที่ไอคอนไม่เคยใช้มาก่อน เราเรียกว่า Vivid Blue นะครับ ร่วมกับ การทำ Sun Rays นะครับที่เป็นเอฟเฟกต์ที่สวยทีเดียวที่จะเห็นที่หน้าจอตอนนี้นะครับ ครับ แล้วทรง cushion ที่เราจะได้เห็นรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันในตอนที่เราดูเรื่อง close up กันนะครับ ครับ อย่ารอช้าครับ เชิญชมครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือ Maurice Lacroix Aikon Bronze นะครับ เป็น Limited Edition นะครับ เป็นหน้าสี Vivid Blue นะครับ สวยมากเลยครับ เป็นนาฬิกาที่ แน่นอนทันทีที่มองเห็นเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่ Homage Audemars Piguet รุ่น Royal Oak นะครับ แต่ว่า มีรายละเอียดหลายอย่างที่แตกต่างกันนะครับ ก็แน่นอนครับคือความเป็นเหลี่ยมเป็นมุมก็จะ น้อยกว่านะครับ แต่ก็ยังคงมีรากเหง้าที่มาจาก Royal Oak แบบเต็มที่นะครับ แม้แต่รูปแบบของ สายเองนะครับ ก็ มาจาก Royal Oak เต็มๆเลยนะครับ ครับก็ อย่างแรกสุดที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือความสวยงามที่หน้าปัดนะครับ ที่ท่านจะเห็นว่าที่หน้าปัดเนี่ยครับ เป็นเอฟเฟก นะครับหน้าปัดเนี่ยครับมี pattern นะครับเป็น Clous de Paris นะครับหรือที่เป็นถ้าเอาแบบภาษาง่ายๆก็คือว่ามีการ engineer หรือการเจียขัดตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมตารางเล็กๆนะครับ โดยกัดลงไปที่เนื้อของ วัสดุ ของหน้าปัดนะครับ ครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็พอเคสแล้วก็ เป็นบรอนซ์เนี่ยครับก็จะทำให้ ตัวหน้าปัดเนี่ยขับ ตัว indices ตัวเข็มออกมาได้อย่างสวยงามชัดเจนมากๆนะครับ แต่ที่เหนืออื่นใดนะครับตัวสีของหน้าปัดตัวนี้ก็มีการคัดพิเศษนะครับ ก็เรียกว่า Vivid Blue นะครับ แจ้งโดยทาง Maurice Lacroix นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี Sun Ray Effects หรือ Sunburst Effect นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ เมื่อผมขยับไปนี่ Effect ก็จะขยับตามกันไปนะครับ ซึ่งสวยงามทีเดียวนะฮะ ก็ต้องบอกเลยครับ หน้าปัดตัวนี้เป็นหน้าปัดตัวที่ทำให้ผมประทับใจมากๆ ถึงขนาดหลงรักเลยนะครับ แต่แทนที่เขาจะใช้ indices เป็นขีด เราเรียกขีดอย่างนี้ว่าขีด baton นะครับ ก็คือไม้ conductor นะครับ เป็นแค่ก็ถ้าเป็นอย่างของ Royal Oak เนี่ย ตรง 12 3 6 9 เนี่ยก็จะเป็นขีด baton 2 ขีดนะครับ แต่นี่เขาก็เอาออกนะครับ แล้วก็นำเสนอด้วยตัว 3 6 9 12 นี่เป็นเลขอาราบิกนะครับ ซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็น Modern Arabic นะครับอันนี้จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ก็ทำให้หน้าปัดอันนี้ก็ดูแตกต่างทันสมัยนะครับ ครับพอจากตรงหน้าปัดเองเนี่ยก็จะเห็นว่าแม้แต่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีความใกล้เคียงนะครับ แล้วก็Maurice Lacroix บอกว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับ ได้รับเป็น legacy นะครับ คือเป็นทายาทของรุ่น Calypso ซึ่งเป็นรุ่นเดิมของ Maurice Lacroix นะครับ ก็คือสิ่งที่ได้มาอยู่บนนาฬิกาเรือนนี้ก็คือ ถ้าท่านจะเห็นนะครับว่า ตรงบริเวณ bezel เนี่ยครับจะมีคล้ายๆกับคลิปเหมือนกับคลิปนะครับ ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คลิปนะมันการแกะสลักนะครับอย่างในรีวิวเวอร์แบรนด์ Monochrome ก็บอกว่าเป็น claw ครับเป็นเหมือนกับเป็นรอยข่วนของเหมือนกับกรณี Seiko Monster นะครับรอยข่วนนะครับทั้งหมด 6 รอย ซึ่งในขณะที่แบรนด์อื่นอย่างเช่น WIAA นะครับ Watch It About to Talk เนี่ยนะครับก็บอกว่ามันเหมือนกับคลิปนะครับ คลิปที่เอามาใช้ในการยึด bezel เนี่ยครับ ให้ยึดอยู่ติดอยู่กับตัวเคสนะครับ ก็ราวกับว่าอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่นำมาจาก Maurice Lacroix Calypso นะครับครับส่วนเคสตัวนี้ครับในส่วนของ Watch About to Talk เนี่ยนะครับก็พูดว่า แล้วก็ในขณะเดียวกัน Watch Ranker ก็บอกว่าเป็นทรง cushion นะครับ ถ้าท่านจะเห็นได้ดีๆ ก็คือท่านจะเห็นว่ามันเป็นทรงออกจะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ เคสสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่ามี bezel เป็น round bezel นะครับ ยืนอยู่นะครับ โดย diameter นะครับอยู่ที่ 42 นะครับ lug to lug ตรงนี้ก็คือ 47 นะครับ lug to lug ตรงนี้ 47 มิลนะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ใส่สบายครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ แล้วก็ด้วยความจุดเด่นของเรือนนี้เลยนะครับ ถ้าเรามาดูside profile นะครับ นี่นะครับ ตัวเม็ดมะยมเองก็จะมีเป็นบลอนด์เช่นเดียวกัน แล้วก็มีการ engrave หรือการแกะสลักเป็นโลโก้ของ Maurice Lacroix นะครับ ความหนานะครับจาก top กระจกจนถึง ข้างล่างเลยนะครับ ก็อยู่ที่ 11 มิล นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น automatic ที่มาตรฐานบางใส่สบายนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าเป็น ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น exhibition case นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2018 แล้วนะครับ ก็เลยมีการปรับปรุงหน้าตานะครับ ไม่เหมือนกับไอคอนรุ่นแรกนะครับ ก็จะมีความ ชัดเจนเหลี่ยมมุมมากขึ้น นะครับ กลับมาดูที่สายกันนะครับ สายตัวนี้นะครับเป็น calf skin นะครับ ก็สาย calf skin ก็เป็นสายหนังลูกวัวนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่าจะค่อนข้างเรียบและไม่ค่อยมีตำหนิ ข้อดีคือนุ่มนะครับ เอามาทำให้ บางได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ แนบกับ การออกแบบได้เกือบจะทุกรูปแบบนะครับ ก็มีการทำ stitch นะครับ เป็นเส้นสีขาวด้านข้างนี้นะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ taper นะครับก็คือเนื่องจากว่า ตัว strap ตัวนี้หรือ bracelet ที่จะต้องมาจับกับตัวนาฬิการุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความกว้างเท่ากับด้านเท่ากับตัว lug เลยนะครับ ก็อยู่ที่ 25 มิลนะครับ แล้วก็taper ลงมาถึงด้านล่างนี่ครับ อยู่ที่ 20 มิลนะครับ ตรงนี้ถึงนี่ 20 มิล นะครับ แล้วก็มี custom สายตัวนี้ก็เป็น custom นะครับ ต้องบอกว่า custom เลยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาก็ต้องสั่งซื้อจาก Maurice เท่านั้นนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับ clasp นะครับ clasp ก็เป็นแบบ Butterfly นะครับ โดยที่มีด้าน top เนี่ยเป็นบลอนซ์นะครับ มีการแกะ โลโก้ของ Maurice อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ดูบึกบึนนะครับ แต่ก็ดูแล้วใส่สบายนะครับทำให้นาฬิกาเรือนนี้ดูหรูหราขึ้นนะครับ ภายใน scissor ของตัว Butterfly Clasp เนี่ยก็มีการ มีการทำ brushing เป็น circular นะครับเพื่อเพิ่มความหรูหรานะครับแม้แต่ตรงนี้นะครับงั้นเวลาเราใส่แล้วนะครับเราก็ต้องคลิปเข้าไปข้างหนึ่งก่อนนะครับแล้วอีกข้างหนึ่งก็ใส่เข้ามาแล้วก็ สอดสายเข้าไปนะครับ เมื่อใส่เข้าที่แล้วนะครับเมื่อใส่เข้าที่แล้วนี่ครับเราก็ค่อยกดนะครับก็เป็นการล็อกนะครับ ครับเป็นงานที่เนียบจริงๆนะครับเป็นสายที่ค่อนข้างเนียบดูจากด้านนี้นะครับจะเห็นเลยครับว่ามีทรงที่ชัดเจนมากๆนะครับ บอกได้เลยนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็น นาฬิกาที่มี เราจะเรียกอะไรเป็น homage อันหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าใส่ความเป็น Maurice Lacroix ลงไป จึงไม่แปลกเลยครับว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นที่ยอมรับในตลาดมากๆนะครับจนเรียกได้ว่า นาฬิการุ่นไอคอนของ Maurice Lacroix เนี่ยครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ในรุ่นหลักๆของ Maurice เลยนะครับที่ สามารถเป็นที่นิยมเป็นที่ยอมรับของผู้คนในตลาด เป็น1ใน 4ของ Maurice Lacroix เลยครับ ครับก็มาดูเรื่อง Quick Release ของสายที่มากับ ตัว AIKON Bronze Limited Edition นะครับ อันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับให้ดูนะครับว่าตัว Quick Release Spring Bar เนี่ยครับก็มีเป็นแบบรุ่นที่มีตัวน็อกสองข้างนะครับแล้วก็ข้อดีคือสามารถถอดออกจากตัวสายหรือจาก buckle ได้เลยครับ ก็ ข้อดีครับคือถ้าเกิด spring bar เกิดเสียเนี่ยก็สามารถจะหาตัวใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยผมเองก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับครับเมื่อเราใส่ spring bar เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกบเข้ากับตัวเรือนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น custom made buckle นะฮะครับลองดูนะครับแล้วก็สไลด์จากด้านหลังนะครับ จากด้านล่างนะครับแล้วด้านหลังดันเข้าไปนะครับก่อนที่เราจะดันเข้าไปนี่เราก็บีบไอตัวน็อกทั้งสองอันเนี่ยเข้าหากันนะครับเพื่อจะลด spring bar เข้ามานะครับ ครับแค่นี้ครับ ก็ที่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายมากเลยเห็นไหมครับแล้วก็ดันนิดนึงเพื่อ confirm นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ ทำเช่นเดียวกันนะครับก็ไปนำ spring bar ที่มาของเขานะครับสไลด์เข้าไปใน slot ของ buckle นะครับ แล้วก็โผล่ตัว knuckle ขึ้นมานะครับ แค่นี้ครับ หรือถ้าเราเกิดเสียหายนะครับเราสามารถเอา spring bar ธรรมดาใส่เข้าไปก่อนได้นะครับ <laughs> ข้อดีของดีไซน์อันนี้นะครับครับแล้วก็บีบเหมือนเดิมครับบีบไอตัวน็อกสองข้างเข้าหากันนะครับแล้วดันจากด้านหลังครับ เนี่ยฮะ เห็นนะฮะพอเข้าที่เข้าทางปั๊บดันเข้าไปครับปึ๊กเสร็จเลยครับเรียบร้อยแล้วครับการเปลี่ยนง่ายดายจริงๆไม่ต้องใช้เครื่องมือแต่อย่างใดเลยนะครับ และเนียบดีด้วยนะครับ แน่นเข้ารูปเป๊ะเลยครับ มาดูการสวมใส่นะครับ อีกครั้งนะครับ ข้อมือของผมนี่นะครับ อยู่ที่ขนาด รอบข้อมือผมอยู่ที่ขนาด 7.5 นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ มี lug to lug นะครับ อยู่ที่ 47 นะครับ ก็ใส่สบายเลยครับ อยู่บนข้อมือผมได้อย่างสวยงามนะครับ ในขณะที่ มีคน นาฬิกา Dimension เนี่ยตรงนี้ครับคือ 42 ก็จริงนะครับ แต่ว่า round bezel ตัวนี้ครับ ก็อยู่แค่ 41 มิลหรือ 41.5 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันตัว dial เองเนี่ยก็เหลืออยู่แค่ 39 เท่านั้นเองนะครับ ประมาณ 39 หรือ 38 เนี่ยแหละครับ ซึ่งเลยทำให้ดูแล้วมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมใส่แล้วราวกับว่าเป็นนาฬิกาไซส์ 40 มิลนะครับ อย่างนี้ครับผม ครับพออยู่บนข้อมือก็สวยครับ จะเห็นได้ว่า curve end นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่เรียก curve end ดีกว่าครับ มันเป็นส่วนของ lug นะครับ ที่ออกแบบพิเศษยื่นลงมา ซึ่งมารับกับตัว custom strap ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเป็น bezel-less แต่ว่าเนื่องจาก bronze ไม่มี bezel-less นะครับ ก็ จะรับได้เป็นพิเศษนะครับ การเข้า ของมุมนะครับ ก็สวยงามมากนะครับเนี่ย แบบ เป็นทรงเลยนะครับ ซึ่งก็รีวิวเวอร์หลายคนก็บอกว่ากลิ่นอายของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยให้ความรู้สึกของ ยุค 70 เข้ามา มาก ๆ เลยนะครับ กับการทำ Cloud de Paris นะครับ ตัวนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ ครับลองไล่ดูนะครับ สัญลักษณ์ Maurice Lacroix ที่อยู่บนสายนี่ก็ โอ้โห เท่มีเสน่ห์จริง ๆ ครับ ครับ taper ลงมาจาก 25 นะครับ ลงมาเหลือ 20 นะครับ แล้วก็มาที่ตัว clasp ซึ่งก็ถือว่าสวยบึกบึนทีเดียวนะฮะ ครับ สวยงามจริง ๆ ครับ อันเราเรียก Maurice Lacroix นะครับ เป็นผู้ผลิตนาฬิกา Luxury นะครับ ในราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ คำว่า Luxury ก็คงจะบอกว่า มัน beyond perfect นะครับ สวยจริง ๆ ครับ แล้วมาดูความสวยงามของ Maurice Lacroix Aikon Bronze Limited Edition นะครับ ที่ 180 องศากันครับ สวยงามมากจริง ๆ นะครับ Specification นะครับ ราคาขายณเวลานั้นอยู่ที่ 2,200 เหรียญนะครับ เคสเป็นทรง cushion นะครับ ถ้าท่านมองดีๆ ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ จากบริเวณ lug ถึง lug นะครับ diameter คือ 42 นะครับ lug to lug อยู่ที่ 47 ความหนาอยู่ที่ 11 มิลครับ ใส่ได้สบายเลยนะครับ ครับ แล้วก็ ความกว้างของ สายนะครับที่ชนกระลักก็อยู่ที่ 25 มิลนะครับ เคสนะครับเป็น material เป็น bronze นะครับ movement ก็คือ เป็น ML 115 เป็น in-house นะครับ Custom Strap นะครับ อันนี้เขียนผิดนะครับ คือจริงๆคือ 25 แล้ว taper ลงมาเหลือ 20 นะครับ สายเป็นคุณหนังประเภทที่เรียกว่า Crab Skin สีน้ำเงินนะครับ Custom Bronze Butterfly Clasp นะครับ Clasp เป็น Butterfly อย่างที่เราได้เห็น ในรีวิวแล้วนะครับ คริสตัลเป็น Sapphire Crystal ครับ แล้ว bezel เนี่ยเป็น Fixed Bezel นะครับ แต่ที่สำคัญครับ มี Six Claw Surround Bezel นะครับเห็นไหมฮะ มี 6 ขีดเหมือนฟันหนูรอบๆนะครับ ที่ bezel นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Maurice Lacroix ครับ Dial นะครับเป็น Vivid Blue นะครับ Sunray Effects นะครับ โดยที่มีpattern ที่เราเรียกว่า Croix de Paris นะครับ หรือว่าเป็น Square หรือเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ เข็มนะครับ Indices แล้วก็ Numeric ที่โชว์บนหน้าปัดเนี่ยครับ เป็น Pink Gold นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว Numeric จะมีที่ตำแหน่ง 12 3 6 9 เท่านั้นนะครับ Lume เป็น Super Luminova BGW9 นะครับ เฉพาะที่เข็มเท่านั้นนะครับ Crown นะครับ ก็เป็น Sign Crown Screw Down In นะครับ Case Back ก็เป็น Screw Down เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น Exhibition นะครับ โชว์ภายในสวยมากๆนะครับ ทนน้ำกันน้ำได้ถึง 200 เมตรนะครับ แล้วก็warranty เป็นเวลา 1 ปีครับ ครับส่วนของ lume นะครับ ก็จะมีแต่ที่แขนเท่านะครับ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 3 นาที lume ก็ลดน้อยลงครับ ครับ เป็นไงครับ สวยใช่ไหมครับ ครับ ผมเองก็ไม่สามารถที่จะ ทนต่อความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้ได้จริง ๆ นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับนอกจากที่เราเห็นแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยเราจะเห็นว่าเป็นนาฬิการุ่นที่ไม่มี date window นะครับทำให้ ความสมดุลที่หน้าจอเนี่ยมีค่อนข้างจะสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขอาราบิกทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็จะโดดเด่นอยู่บนหน้าจอไม่ถูกตัดทิ้งออกไป ถ้ามี date window บางครั้งเลข 3 หายไป บางครั้งเลข 6 ก็อาจจะหายไป คราวนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าตัว Maurice Lacroix ต้องการจะเน้นให้ Aikon Bronze นะครับโชว์ความสวยงามของหน้าปัดเป็นหลักจริงๆ โดยเฉพาะตัวที่เป็น Three Hands ตัวนี้นะครับ Maurice Lacroix นะครับก็ยังรู้จัก กันในอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นผู้ผลิตนาฬิกา Luxury นะครับที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้มันคือ Original Idea ของการก่อตั้งของ Maurice Lacroix เลยนะครับ Maurice Lacroix เองก็มีเคาน์เตอร์อยู่ตาม ห้างชั้นนำทั่วไปนะครับแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อออนไลน์ไปที่ตัว Maurice Lacroix ได้นะครับ ที่ราคาของนาฬิกาเรือนนี้นะครับที่ตอนณเวลาที่ออกตอนนั้นนะครับก็อยู่ที่ราคาประมาณ 2,200 เหรียญหรือประมาณ 1,950 สวิสฟรังก์นะครับผมครับก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ ครับก็ ฝากนาฬิกาเรือนนี้ไว้นะครับ ติดตามมาเป็นเจ้าของได้ในช่วง อีสเตอร์นะครับหลังจากนี้ก็โดยที่ลองไป search ใน เว็บหาซื้อนาฬิกามือสองนะครับอย่าง Chrono 24 นี่ก็มีขายอยู่ราคาก็อยู่ตั้งแต่ 1,300 US ไปจนถึง 2,400 เลยนะครับแพงกว่าราคาขายเองก็มีขึ้นอยู่กับสภาพก็ลองไป ชมกันดูนะครับแล้วก็ หวังว่าทุกท่านจะสนุกกับรายการของเราตลอดทั้งปีนะครับทุกท่านสามารถติดต่อดูย้อนหลังรายการของเราได้ที่ข้างล่างนี้นะครับที่ Facebook นะครับ Kronos Talk นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ Kronos Watch EBS 1ตัวครับสวัสดีและสุขสันต์วันคริสต์มาสครับสวัสดีครับ